เด้อครับเพิ่นเฮ็ดงานกันครับพี่น้องเบิ่งเด้อล่ะปีนกกเสาฟอกกกเสาไฟเบิ่ง อันนี้พี่น้องเบิ่งอัน ต้นไม้นี่พี่น้อง ต้นไม้อันสวยงาม ครับผม มีแต่หิมะเกาะเป็นยวงยวงยาวพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักสุขุทุกคนนะครับทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกครับพี่น้อง มาพบมาพอกับบ่าวอุบลคนไกลบ้านเด้อพี่น้องเด้อครับผม มันยังเล่นพี่น้องยังเล่นในเมืองครับผม อากาศลบยี่สิบองศาครับวันนี้ โดยประมาณครับผม ยี่สิบองศาครับพี่น้อง มาย่างเล่นพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ต้นไม้กอหิมะเด้อพี่น้องเด้อหรือหิมะกอต้นไม้นะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง มันบ่ล่ะต้นไม้สวยงามบ่พี่น้อง มาบรรยากาศที่สวยงามครับวันนี้มาฝากพี่ต้อนน้องดูบรรยากาศ หิมะครับผม ต้นไม้เกาะหิมะ เป็นกิ่งนะครับผม ต้นคริสต์มาสกับเกาะเอเล่บ่ได้นะพี่น้องเอ้ยนี่ พี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องเนาะครับผม บรรยากาศอันหนาวเหน็บครับพี่น้องมื้อนี้ หนาวนิดหน่อยครับพี่น้อง ยี่สิบองศาครับผม พี่น้อง ยี่สิบองศาได้ครับ ให้พี่น้องชมบรรยากาศเนาะครับผม บรรยากาศสวีเดนสแกนดิเนเวียพี่น้อง ยี่สิบองศาพี่น้อง มื้อนี้ เบาๆเนาะๆครับผม มาย่างเล่นกับสุดที่รักครับผมนี่เด้พาเจเพิ่นมาย่างเล่นเห็นบ่ บรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องเดิน เล่นยี่สิบองศานะครับพี่น้อง พี่น้องบรรยากาศเด้อครับผมนี่เห็นบ่ มากับมาเฮียสี เมสีหนาวว่าซั่นได้ยี่สิบองศาว่าซั่น พี่น้องเห็นบ่ บรรยากาศที่สวยงามให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผม ทางเมืองไทยและ ทั่วทุกมุมโลกเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศให้พี่น้องชมชมครับผม เบิ่งได้พี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งต้นคริสต์มาสพี่น้อง นี่เด้ ต้นคริสต์มาสก็มีแต่หิมะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมเนาะครับผม บรรยากาศลบยี่สิบองศาเซลเซียส
ฮัลโหลเอ้ย เราไลฟ์สดอยู่ในเมืองอยู่
เด้อพี่น้อง ให้เด้อครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อครับเนี่ย
เจ้าอยู่ไสเราเนี่ย ฮอดร้านมือสองแล้วบ่
เออเดี๋ยวเขานำไปก็ได้ติ๊กเดี๋ยวเพิ่นนี่เห็นบ่
เจ้าไปเบิ่งอันร้านใดเจ้าอยู่ร้านใด
เดี๋ยวครับพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศได้พี่น้องนี่เห็นบ่นี่
หนูว่าอันที่ลูกพี่ใหญ่เราอยากไปอันร้านถามเราว่าเราเฮ็ดงานอยู่
ตึกสวยงาม เด้อครับพี่น้องมาพบพอกันเด้อพี่น้องนี่ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับผม
เคเดี๋ยวหนูไปหา
บรรยากาศอันสวยงามครับพี่น้อง
คันออกก่อนก็โทรมาบอกได้เด้อ
สแกนนิเวีย
จ้า
ครับผม
เคจ้า
เด้อพี่น้องเพิ่นเคยงานกันเด้อครับนี่ พนักงานเพิ่น หมกสีดอกสีดาพวกเราฝรั่งเคยงานคือกันกับคนไทยเห็นล่ะพี่น้องเอ้ยหากินหาอยากคือกันครับผม ฮะ อืม เด้อครับเพิ่นเฮ็ดงานกันครับพี่น้องเบิ่งเจ้าล่ะ พีนโคกซอฟอโคกซอไฟเบิ่ง อันนี้พี่น้องเบิ่งอัน ต้นไม้นี่พี่น้อง ต้นไม้อันสวยงาม ครับผม มีแต่หิมะเกาะเป็นยวงยวงยาวพี่น้องเอ้ยนี่ พี่น้องเบิ่งครับผม ลบยี่สิบองศาด้วยครับมื้อนี้พี่น้อง เบิ่งเจ้าล่ะครับว่าบนให้เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศโดยรอบกับเจ๊ติ๊กสุดสวยแห่งเมืองออตเตอร์ซุน สวยที่สุด นี่พี่น้องฝากทั้งผุนครับผมเบื้องเบื้องฝากทั้งผุนครับพี่น้อง เมืองอีกหนึ่งฝากครับผม คือเพื่อนย่างเล่นย่างนี่กันล่ะครับพี่น้องเอ้ยจุ่มฝรั่งฝรั่ง มาเฮ็ดธุระธุระกันครับผม ในเมืองครับผม เอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องดูนะครับผมบรรยากาศ ลบยี่สิบองศาครับเป็นสถานการณ์จะเป็นยังไงครับพี่น้อง พี่น้องเบิ้งพี่น้องชมเด้อครับนี่
เช่าบ้านเดือนละห้าหมื่นอยู่
นี่แหละครับพี่น้องสุดยอดเลยครับ ให้พี่น้องเบิ้งบรรยากาศเด้อครับนี่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้บรรยากาศกลางใจกลางในเมืองเด้อครับนี่เป็นนี่แหละครับยังมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเพิ่นก็สิมาจัดเล่นอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย งามบ่พี่น้องว่าพุ่นนะต้นคริสต์มาสคริสต์มาส ตึกราบ้านช่องเต็มไปด้วยหิมะ ปกคลุมมันสวยงาม มีแดดนิดหน่อยครับ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องรับชม บรรยากาศ ลบยี่สิบองศาครับผม เด้อพี่น้องว่าฝากพี่ตอนน้องเบิ่งเด้อครับผมพี่น้อง บรรยากาศโอ้ยหายใจก็สิบ่ค่อยอยากออกเด้อพี่น้องเป็น
แม่น
คือจังอัน ทิศดังนี่แหละพี่น้องเอ้ย ใส่เป็นตาเท่กันพี่น้อง
อืมสองร้าน
นี่เห็นบ่
ร้านข้างกันร้านข้างกันมองหัวมุมมัน
นี่พี่น้องเห็นบ่
บอกหัวมุมโรงเรียนน่ะ
สุดยอดเลยครับพี่พี่น้องครับผม
ร้านร้าน
ให้พี่น้องมาชมบรรยากาศครับผม
ร้าน
ที่ต้อนน้องดูนะครับ
ร้านอยู่ได้เลย
บรรยากาศสดๆตอนนี้
โอ้หนาว แล้วก็ขี่ตรงไปขี่ตรงไปมันสิมีอีกร้านหนึ่งอยู่ซ้ายมือ
เด้อครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยี่สิบองศาครับผม เมืองสวีเดนเป็นจังไดพี่น้องหนาวบ่หรือบ่หนาวพี่น้องถ้าเบิ่งเอาโลดครับ สิเป็นแนวใด พี่น้องเอ้ย บรรยากาศสดๆตอนนี้ ครับผม เดินเล่นในเมืองครับพี่น้อง
แบบหนาว
โอ้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยี่สิบองศาพี่น้องเอ้ยมึงที่ล่ะ ข้างถนนน่ะ ถนนก็ เบิ่งที่ล่ะพี่น้องเบิ่งหิมะก็เกาะเต็มหนึ่งครับผม
นี่นี่
ให้พี่น้องเบิ่งครับ หิมะก็เกาะเต็มพี่น้องเบิ่งที่ล่ะโอ้ยเบิ่งต้นไม้งามปานใดพี่น้อง ต้นไม้ หิมะเกาะรับแสงแดดพี่น้องพาเมียมาขี่รถเลาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันหยุดครับผม วันหยุดเอา วันหยุดออกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นวันหยุดอันตามมันปฏิทินเด้อครับ วันหยุดพักร้อนพี่น้องเอาออกครับ
หยุดพักหนาว
พักหนาวเลยพี่น้อง นี่ที่สายสายแดด
แม่นหยุดพักร้อนหรอก
สายลมและแสงแดดลมบ่ค่อยมีดอกพี่น้อง มีแต่แสงแดดกับความหนาวเยือกเย็นพี่น้อง นี่แหละโอ้ยบรรยากาศเอาองศาพี่น้องมึงดูนี่จักองศา ยี่สิบสององศาลบผมพี่น้องลบยี่สิบสององศา เซลเซียสแล้วอยู่ที่ไหน เจ้าหนาวบ่หนาวพี่น้องให้เบิ่งต้นไม้
พออ้วนนี่แงกจนว่าคอสิหักเนาะเราก็ได้
แม่ อ๋อไม่อยาก
ฮะ
เอียงหรอก
แยกพอผ่านสอบขับแล้วแงกจนว่าคอสิหักแล้วแงกหักแงกแงก นี่
แล้วเดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศพี่น้องเบิ่งต้นไม้ต้นไม้โอ้งามบ่พี่น้อง นี่แหละครับผมหน้าหนาวสวีเดนครับผม ฮอดเดือนกุมภามีนาก็สิซาลงแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้หนาวคักอยู่ครับผมอาทิตย์นี้หนาวทั้งอาทิตย์เลยครับผม นี่แหละทางมีแต่หิมะเกาะตามไร่ทางพี่น้องเลย มาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะครับผม บรรยากาศสดๆตอนนี้เวลาบ่ายสอง สามสิบเก้านาที วันศุกร์ พี่น้อง สุพรรษาเด้อพี่น้องเด้อเอาวันศุกร์มาฝากพี่ตอนน้องเบิ่ง บรรยากาศหนาวๆลบยี่สิบสององศาพี่น้อง พร้อมกับแสงแดด ที่นี่เขาเอิ้นว่าแดดพิฆาตเด้อพี่น้อง พิฆาตว่ายังว่าแบบ สมมุติออกไปข้างนอกนี่คันบ่ใส่หมวกบ่ใส่ถุงมือนี่ก็โอ้ยปวดมือมันยังแหละพี่น้องเอ้ย เห็นว่าแดดจังซี่มันบ่ได้ว่าร้อนเด้อพี่น้อง นี่ก็แดดพิฆาตเลยครับพี่น้อง
พอลืมแก้วฉันก็จะโอเค
ให้พี่น้องชมครับผม บรรยากาศแดดพิฆาต สวีเดน สแกนดิเนเวีย พี่น้องมันจะเป็นต้นไม้งามบ่พี่น้อง ต้นไม้ไร้ใบ มีแต่หิมะเกาะ ตามทางมีแต่หิมะ ปกคลุม ไปทางไปหน้ามันจะพี่น้องทางอะไรโอ้ยปกคลุมจริงๆเลย เออสุดครับ หนาวเยือกเย็นแท้ อัน จุนๆอยู่พี่จะได้ยังได้พี่น้องกองหิมะได้พี่น้อง กองกองขี้ควายได้พี่น้อง กองหิมะได้นะ คุณนะหนาวไปพุ่นน่ะ ข้างทางพี่น้องเอ้ย
ที่ค่อยมันสีสีขาวเจ้าก็บอกให้มันเก็บ
โอ้เรียนหัวสินี่ล่ะ เนาะพี่น้องเนาะคือซาได้พี่น้อง บ่ได้บอกก็บ่ได้หัวก็บ่ได้หัวก็ย้อนสิ เป็นคำโบราณว่าเนาะพี่น้องเนาะ ความหนาวมาพี่น้องที่ที่นี่มาความหนาวเหน็บครับผม
หนา
บรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้อง
วเหน็บอยู่กับสาว
ลบยี่สิบสององศา
เออ
แต่ความหนาวไม่เคยปราณีใครพี่น้อง
ตั้งแต่บ่เห็นคุณ
ความหนาวแล้วพี่น้องเคยปราณีผู้ใด
ตอนนี้เวลา เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า มกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
แต่เราผมก็คือกันได้พี่น้อง
ยี่สิบเอ็ด
ให้พอไปยี่สิบเอ็ดองศาเนาะยี่สิบสอง
ลบยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส
เอาเหรียญขวดให้พี่น้องมึงดูเหรียญขวดหน่อย
นั้นปล่องไฟ อยู่ในเฮือนข้าเจ้า
กองไฟเฮ็ดเขาเนาะจังซี่บ้านก็ใส่ทานนี่มีกองไฟเฮ็ดได้เนาะ แม่นบ่
ปล่องไฟอันเตาเตาผิงละมั้งค่อยคิดว่า
อืมอืมก็ใส่ทานเนาะ
เตาผิงค่อยคิดว่านะ
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องเบิ่งนะครับเนาะ
เดี๋ยว ขับขึ้นไปก่อนค่อยสิโทรหา โทรให้โทรเอา จะโทรมาให้
เอาไปตามโทรศัพท์มัน นี่นะครับพี่น้องเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับผม เด้อพี่น้องสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม พบแต่ความสุขกายสุขใจครับผม คิดสิ่งใดสมปรารถนาได้พี่น้องเด้อครับผม ไม่เจ็บไม่จนนะครับผมใครมาดูดูคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวยนะครับผม คิดสิ่งใดสมปรารถนาได้พี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ตะไคร้ให้เป็นกำลังใจกับเราบนคนไกลบ้านด้วยนะครับผม ก็ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับผม คลิปนี้พอสำนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับผม